เนี่ยเราโชคดีมากทุกคนหุ่นดีนะคุณแป้งก็หุ่นดีคุณอุดรก็อวบอิ่มเต็มเป็นเนื้อเป็นหนังขึ้นเนาะ คนอ้วนก็จะอวบคนอวบอ้วนก็จะลดลงคนไม่มีเนื้อมีน้ำก็จะเปล่งปลั่ง เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลขึ้นเนาะในความเป็นพลังของเราเนี่ยเนาะทุกคน ดีงามดีงามมาก โอเคดีแล้วที่ไม่เคยงั้นหมดหลักแสนแน่นอน <laughs> คือเวลามันเต็มมันแน่นนะมันลงยากตอนที่เราอวบๆแน่นๆนะลงยาก ลงแบบนี้ถูกแล้ว เนี่ย ยอมรับ MSR ยอมรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะวันนี้จะมีแบบว่าเพื่อนที่เป็นแบบภาษา ทุกภาษาเลยวันนี้ขอขึ้นมาขอขึ้นมา ขอขึ้นมาคุยเนี่ย สำเร็จแล้ว MSR นี่แหละ <laughs> พลวัตปัจจัยเนาะ และที่สำคัญทุกคน